ก็ สวัสดีครับ ผม นาย BaLaNer วันนี้ เราอยู่ในเกมของ Ragnarok Gravity นะครับ ในเซิร์ฟ ที่ผมเล่นก็คือเซิร์ฟ Chaos นั่นเอง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปฟาร์มใน map ของ Juno Field ศูนย์สอง นะครับ ตัวละครที่ผมใช้ฟาร์มในวันนี้ก็คือ Crusader Level แปดสิบสี่ นั่นเอง มอนที่ผมจะไปฟาร์ม วันนี้ตัวหลักๆ ที่ผมตั้งใจไปฟาร์มเลยก็คือจะเป็น Sleeper นั่นเอง ซึ่ง Sleeper เราจะไปฟาร์มหาอะไร เราจะไปฟาร์มหา ดินใหญ่นะครับ หาดินใหญ่หา ขยะ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ซึ่งดินใหญ่เนี่ย มันสามารถโยน ให้คนรับได้เลย ในราคา สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย หรือถ้าเราขยันหน่อย เราก็ทำ quest ไปแยกเอาเอง เราอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะครับ ซึ่งผมขี้เกียจ ผมก็จะ คิดราคาในการโยนร้านไปเลยนะครับ ง่ายดี ของสวมใส่หลักๆก็จะเป็นของอีเดนนะครับ หมวก เพิ่ม strength เสื้อมังกร เอส พี นะครับ ประดับ มือแมวใส่การ์ดแมนติสนะครับ บวก strength แล้วก็ มัฟหนอน ราคาถูกๆนะครับ หาออฟที่มันเป็น strength นะครับ หอกนี่ผมซื้อมา มิก มิกมั่วนะครับ ค่อนข้างมั่วอยู่ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือ ทำให้แทงดินแรงขึ้น นะครับ ได้มานาคืนจาก Sleeper แล้วก็ทำให้แทงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆของก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมา พูดกันตอนท้ายคลิปแล้วกัน ของที่ผมจะพกไปนะครับ ก็คือ Orange สองร้อย วิง สองร้อย นะครับ แล้วก็เงินติดตัว ห้าหมื่น มาดูกันว่า หนึ่งกัม ผมจะ ได้ขยะมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งณวันที่ฟาร์มนี่ผมบอกเลยว่า กัมราคากล่องละ หนึ่ง เอ็ม นะครับ กัมราคากล่องละ หนึ่ง เอ็ม แล้ว ซึ่งคิดเป็นชิ้นก็ชิ้นละ หนึ่งแสน เลยทีเดียว อ่ะ มาดูกันนะครับว่า หนึ่งกัม เราจะมีรายรับ สุทธิเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่านี่เราก็ต้องมีพีชส่วนตัวนะครับ อ่านี่คือแมปที่เราจะ ใช้ฟาร์มนะครับ ใช้ฟาร์มเป็นหลักเลย ซึ่งก็คือแมปนี้นั่นเอง อ่ะ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงแมปแล้วเราก็ ทำการ บัฟซะให้เรียบร้อยนะครับ ยาเร่งมันสามารถกินสองขนาดได้พร้อมกันนะครับ แล้วเราก็กด กำไปเลย โอเค นี่นะครับเราจะ วันฮิตคิวได้ประมาณนี้นะครับ ทำไมแหลกอย่างเนี้ย ฮาปี้ถ้ามันเกะกะเราก็แทงทิ้งได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารีกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. And I know I may end up failing too. And I know you are just like me, with someone disappointed in you. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Become so numb, I can't feel you there. Be what you want me to be. I've become so numb, I can't feel you
อ๋อ น้ำหนักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ปล่อยตัวตายกลับเลย ก็เราก็ฟาร์มเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบนาที หนึ่งกัมนั่นเอง เย้ นะครับ มาดูของที่เราได้กันอ่า นี่นะครับที่เราจะได้ทั้งหมดเป้าหมายหลักๆเราก็คือดินใหญ่นะครับ เราได้มา เก้าสิบแปด ชิ้นนะครับ แล้วก็ขยะ แล้วก็อีลูเล็กนะครับ ได้ทั้งหมดเท่านี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาขายดูกันนะครับว่าเราจะได้ ทั้งหมด ประมาณเท่าไหร่นะครับได้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่โอเค โดยที่เรายังไม่ได้ โอ ซี นะครับเดี๋ยวจะ เอาราคา โอ ซี มาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าผมไม่ได้สลับตัวนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเราขายขยะดู นี่นะครับขยะทั้งหมดที่เราได้ก็คือ แปดหมื่น นะครับถ้าเรา โอ ซี แล้วได้น่าจะได้ประมาณ หนึ่งแสน อ่าเราโชคดีรอบนี้เราโชคดีเราได้มีดมาด้วย เราก็ขายไปได้ หนึ่งแสน นะครับ ขยะทั้งหมด สามสิบ นาที เราได้ หนึ่งแสน นะครับโดยที่ยังไม่ โอ ซี ถ้า โอ ซี ก็น่าจะได้อีก สองหมื่นห้าพัน นะครับได้ สองหมื่นห้าพัน เพราะว่ามัน หนึ่งแสน พอดีได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับประมาณนี้ โอเคเรามาดูกันว่า ดินใหญ่เราได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราได้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ขยะนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บวก อิลูเล็กน่าจะได้ประมาณก้อนละ สองพัน นะครับตอนนี้ก้อนละ สองพัน เพราะว่าเห็นเขาขายราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อิลูใหญ่ อันนี้ สองพัน นะครับ คูณสิบไปได้เป็น สองหมื่น บวก สองหมื่น นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เราก็คือ ดินใหญ่นะครับดินใหญ่เรา ตีไป ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วกัน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย คูณด้วย เก้าสิบแปด ก็จะได้เป็น สอง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ เราพิมพ์ในปาร์ตี้ ได้ประมาณนี้นะครับเป็นเลขตัวกลมๆนะครับเป็นเลขตัวกลมๆเลยก็ บวก แล้วก็จะได้เป็น สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นี่นะครับคือขยะที่เราขายมา ทั้งหมดรวมดินใหญ่รวมโอลิแล้วนะครับโดยที่เรายังไม่ได้หักต้นทุนนะ อ่าผมจะบอกความซวยของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำหนักผมเกินครับ น้ำหนักผมเกินเพราะว่าผมพก orange แล้วก็พก วิงไปเกินขนาดนั่นเองนะครับ ควรเอาไปอย่างละ ร้อยก็พอแล้วนะครับทำให้ช่วงท้าย ของกัมเนี่ย ผม ไม่สามารถฟาร์มได้ประมาณสาม สองนาทีสามนาทีเลยสองนาที นะครับทำให้เสียโอกาสในการฟาร์มเพิ่มมาอีก อาจจะได้เงินเพิ่มมาอีกสัก สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะได้เพิ่ม ประมาณ สองหมื่น นะครับ โดยที่ผมต้องทิ้ง Yellow Yellow Herb ทิ้งไป นะครับ Yellow Herb แล้วก็ ผมต้อง ปั๊ม Orange ไปฟรีๆนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นผมจะใช้ skill หรือโจมตีอะไรไม่ได้เลย อ่าโอเค ทีนี้เรามาคำนวณค่า ใช้จ่ายกันว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ในเมื่อเราฟาร์มมาได้ สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน เกือบ สี่แสน โอเค เรามาดูกัน อ่ะเริ่มแรกเรามีส้ม สองร้อย เรามีส้มสองร้อยนะครับเรามีส้มสองร้อย เรามีส้มสองร้อยเราใช้ไปหกสิบอ่ะหกสิบขวด วิ่งเราก็มีสองร้อยเราใช้ไปหกสิบ นะครับหกสิบเหมือนกัน เร่งหนึ่งขวด เร่งนี้ด้วยหนึ่งขวดนะครับเพราะว่ามันสแต็กกันได้นะครับมัน มันใช้เร่ง สองชนิดนี้ได้คู่กันนะครับมันไม่ทับกันผมก็เลยใช้สองอันไปเลย มียาเขียว สามขวดนะครับไปแก้ใบฮาปี้มันใบเราได้ แล้วก็ผมบีวิงห้าครั้ง ห้าครั้งนะครับเพราะว่าผมพักโรงแรมห้าครั้งดูจากเงินที่ผมหายไป สองหมื่นห้าพัน ไปห้าครั้ง เออคุณมีเงินไม่พอ คุณมีเงินไม่พอ โอเคถือว่าห้า ห้าชิ้นแล่นห้าชิ้นนะครับ ห้าพัน บวกไป ห้าพัน ก็จะเป็นสอง หกห้านะครับสองหกห้า สองหมื่นหกพันห้าร้อย บวก ค่าโรงแรม สองหมื่นห้าพัน นะครับ หมดหรือยัง ยังนะครับ เหลือค่ากัมหนึ่งแสนเลย ค่ากัมนี้หนักสุดแล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะโดนไปทั้งสิ้น หนึ่งแสน ห้าหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย ไหม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยครับ ก็จะไปทั้งสิ้น เท่านี้ เราก็มาลบจาก กำไรเรา กำไรเรา สาม เก้าหมื่น ห้าพัน ลบ หนึ่งห้าหนึ่งห้าร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย นั่นเอง นะครับ นี่คือ กำไรต่อกัมโดยประมาณ คือเราจะได้กัมหนึ่งประมาณ สองแสนห้า สองแสนสี่ สองแสนห้า ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้วิธีผมนะ หรือใครอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค เรามาดูของสวมใส่กันนะครับ ของสวมใส่ที่จำเป็นเลยที่ผมมองว่าจำเป็นนะครับ ก็คือ เสื้อมังกร เอส พี นะครับ เพราะว่าเราใช้มานาไป ยี่สิบ เราค่าตายเราได้คืนมา สิบ ก็ทำให้เรา ใช้ skill ได้เรื่อยๆ นะครับ หอก ผมว่าค่อนข้าง มีราคาเลย นะครับสำหรับใครอัพ stat แบบผมนะ ผมก็ ว่าหอกตัวนี้ น่าจะ ดี ดีระดับหนึ่งแหละในการมาฟาร์มตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า เรา strength เก้าสิบเก้า เราบวก strength ไปทั้งหมดทั้งสิ้นแหละ มันยังแทงไม่ตายนะครับ เราต้องมาเสริม ตัวนี้อีกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยใบนี้นะครับ คาโฮ นะครับ ตอนผมซื้อมา ประมาณ สองแสน นะครับ สองแสน สามแสน ตอนนี้อาจจะขึ้นละ ใบนี้ก็ จำเป็น นิดนึงนะครับ ไม่มีก็ได้ เพราะว่าหายากมากแล้วก็แพง นะครับ มันจะแทงพวก monster ไร้ธาตุแล้วได้ เอส พี คืนมา ห้า หน่วยนะครับ แต่ใบที่จำเป็นผมมองว่าจะเป็นใบนี้นะครับ มัมมี่ เพราะว่า ผมอัพ เด็กมาแค่ สี่สิบ ผมจะแทงกันไม่โดนนะครับ มันค่าฟรี เยอะนะครับ ในเว็บเขาบอกว่า ฮิตต้องอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงจะแทงมันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ใส่ใบนี้มาก็แทงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ ส่วนของที่เหลือก็จะเป็นประดับแมว ใส่การ์ดแมนติสนะครับ เพิ่ม strength แล้วก็มัฟหนอน เราหา orb ที่มันบวก strength นะครับ ผมหาได้มา strength สี่ ก็ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย แสนสองแสนนะครับ ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมจ็อบห้าสิบด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะทำตัวนี้เป็นตัวรอง เป็นตัวฟาร์ม ผมแนะนำว่าควรมีตัวละครหนึ่งไปนั่งดูดเลเวลในแผนที่นะครับ เพื่อที่จะดึงชะลอ ชะลอ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับนะครับ ชะลอ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับ แล้วก็ควรมีกิลนะครับ จะเห็นว่าฉายาผมจะเป็นอย่ามองตาได้ไหมนะครับ อย่ามองตาได้ไหม คือจะดูดเข้ากิลไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือผมให้มันดูดเข้ากิลไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ต่อหนึ่งกัมผมยัง อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าผมไม่ดูดนี่ผมว่าตอนนี้น่าจะ แปดสิบ ต้องไม่ฆ่าตัวตายแล้วนะครับ คือถ้าเราจะฟาร์มตรงนี้เราก็ต้องมีเทคนิคประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องไปฆ่าตัวตายบ่อยๆนะครับ เราก็ฟาร์มสักสองกัมเราถึงจะไปฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆมีที่ไหนดีๆเด็ดๆก็อย่าลืมมาแชร์กันบ้างนะครับ โอเค ครั้งต่อไปผมจะพาไปฟาร์มที่ไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะแปะระหว่างใช้กัมกับไม่ใช่กัมให้ดูนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ